สวัสดีค่ะ อาจารย์กีรณายี่สุนแซมนะคะ จากภาควิชาการบัญชีและการเงิน คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออาจารย์กิฟต์นะคะ สามารถเรียกเป็นอาจารย์กิฟต์ได้ถ้าเจอกันเนาะวันนี้อาจารย์ได้รับมอบหมายให้มาบรรยายนะคะ มาแชร์แลกเปลี่ยนในหัวข้อของภาษีอากรสำหรับผู้ประกอบการชุมชน ซึ่งเป็นหนึ่งในหัวข้อที่มีความสำคัญ ถ้าคนที่จะประกอบธุรกิจจำเป็นจะต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของภาษีอากรนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราขาดตรงนี้ไปหรือเราไม่มีความรู้พื้นฐานเลยในเรื่องของภาษีอากร เราก็จะวางแผนธุรกิจเราได้ผิดพลาดนะคะ อาจารย์คิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการที่เราจะทำธุรกิจตั้งแต่เริ่มเลย ควรจะมีความรู้ตรงนี้ไว้เบื้องต้นนะคะ และวันนี้ค่ะอาจารย์จะหยิบตัวภาษีอากรตามประมวลรัษฎากรในแต่ละประเภทที่จะเกี่ยวข้องกับคนที่ประกอบธุรกิจมาแลกเปลี่ยนให้กับทุกคนได้รับรู้กันนะคะ ในหัวข้อที่อาจารย์เตรียมมาภาษีอากรตามภายใต้ประมวลรัษฎากรนะคะ ของกรมสรรพากรเนาะก็จะมีอยู่ 6 ภาษีอากรด้วยกันค่ะ ที่อาจารย์คิดว่าในการประกอบธุรกิจจำเป็นจะต้องเจอมันนะคะ อันแรกเลยค่ะก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ หากพวกเรานะคะประกอบธุรกิจในนามบุคคลธรรมดาเนาะเราก็ต้องยื่นภาษีในนามบุคคลธรรมดา แต่ถ้าประเภทที่ 2 ค่ะ ถ้าเราประกอบธุรกิจในนามนิติบุคคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ เราต้องคำนวณหรือยื่นแบบภาษีผ่านภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ ส่วนตัวที่ 3 ถึงตัวที่ 6 ที่อาจารย์โชว์อยู่ในสไลด์ ตัวที่ 3 ภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ ภาษีหักหน้าที่จ่าย ภาษีมูลค่าเพิ่ม อากรสแตมป์จะเป็นตัวเสริม ไม่ว่าเราจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล เราจะต้องเจอภาษีเหล่านี้นะคะ อาจจะไม่ใช่ภาษีเงินได้ประจำปีหรือครึ่งปี แต่เป็นภาษีที่เราจะเจอในชีวิตการประกอบธุรกิจของเราด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูแต่ละอันกันเนาะ อันแรกเลยค่ะ ตัวภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ Personal Income Tax เนาะ ตัวย่อเขาจะเป็น PIT นะคะ ตัวแรกของแต่ละคำศัพท์เลยเนาะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ใช้สำหรับกรณียื่นแบบเสียภาษีจากเงินได้ เงินได้ในที่นี้ค่ะ ไม่ว่าบุคคลธรรมดานั้นจะมีเงินได้ประเภทใดก็ตาม จะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ไม่ว่าจะประกอบธุรกิจ หรือไม่ว่าจะเป็นลูกจ้าง มีเงินเดือน มีค่าจ้าง การประกอบธุรกิจหรือการเป็นลูกจ้าง หรือรับจ้างอะไรก็ตามค่ะ แม้กระทั่งได้เงินได้จากเงินปันผลส่วนแบ่งกำไรนะคะ ค่าทุกอย่างที่เป็นเงินได้สำหรับบุคคลธรรมดา จะต้องใช้ประกอบการยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา วันนี้อาจารย์จะโฟกัสไปที่สำหรับบุคคลธรรมดาที่ประกอบธุรกิจ แล้วไม่ได้จดเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย เราประกอบธุรกิจในนามบุคคลธรรมดาได้นะคะ แต่ก็ต้องเสียภาษีให้ถูกต้องตามบุคคลธรรมดาตรงนั้นเนาะเรามาดูหัวข้อกันนะคะ ในภาพรวมค่ะของการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เราเอาเงินได้ทั้งหมดค่ะ เงินได้ที่ได้จากในฐานะการรับเงินได้ในนามบุคคลธรรมดา หักด้วยค่าใช้จ่ายตามที่กฎหมายกำหนด เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันค่ะว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้หักได้ยังไงบ้าง หักค่าลดหย่อนตามที่กฎหมายกำหนดเช่นกัน ในส่วนของค่าลดหย่อนเป็นสิทธิประโยชน์อย่างหนึ่งค่ะที่กรมสรรพากรนะคะ มอบให้กับผู้เสียภาษี โดยที่ค่าลดหย่อนตรงนี้เราสามารถเอาค่าใช้จ่ายส่วนตัวไปหักออกจากเงินได้หลังหักค่าใช้จ่าย เพื่อจะเอามาเป็นเงินได้สุทธิแล้วก็คำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนของการวางแผนภาษีสำหรับผู้ประกอบการที่อยู่ในฐานะบุคคลธรรมดา จะวางแผนได้ในส่วนของคุมในเรื่องของค่าลดหย่อนนะคะ ถ้าเราสามารถวางแผนเรื่องของค่าลดหย่อนไว้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ตลอดทั้งปีค่ะ เราจะมีค่าลดหย่อนเยอะเพียงพอที่จะเอามาหักกับรายได้ แล้วก็อัตราภาษีหรือว่ายอดเงินได้สุทธิจะต่ำอัตราภาษีก็จะต่ำไปด้วยนะคะ หรือบางคนคุมได้ดีๆ ค่าลดหย่อนเยอะต่อให้มีเงินได้เป็นล้านนะคะ ถ้ามีค่าลดหย่อนเยอะก็อาจจะไม่เสียภาษีเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวแปรสำคัญสำหรับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็คือการหักค่าลดหย่อนนะคะ ซึ่งกรมสรรพากรกำหนดค่าลดหย่อนไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ รายการค่อนข้างเยอะในแต่ละปี บางปีก็มีเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ อย่างปีปัจจุบันเนาะเขาก็จะมีในส่วนของค่าลดหย่อนที่เป็นคล้ายๆกับลักษณะของการเราไปซื้อของนะคะ ที่ออกใบกำกับภาษีหรือออกบิลให้เรานะคะ เราสามารถเอามาหักได้อย่างปีล่าสุดปี 67 เนี้ยภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ เขาสามารถที่จะเอาค่าลดหย่อนในการซื้อสินค้านะคะ หักลดหย่อนได้ตั้ง 50,000 บาท ถ้าเราวางแผนไว้อย่างเงี้ยตั้งแต่ต้นทาง ตั้งแต่ต้นปี เราจะมีค่าลดหย่อนค่อนข้างจะหลากหลาย แล้วสามารถเอาไปหักภาษีของตัวเองได้ก็คือเอาไปหักเงินได้ที่จะเอาไปเป็นฐานในการคำนวณภาษีของตัวเองนะคะ อันนี้นะคะหน้านี้จะเป็นการพูดถึงใครบ้างที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ก็คือบุคคลธรรมดาทุกคนที่มีเงินได้ทั้งปีมากกว่า 120,000 บาท แล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นบุคคลที่มีเงินได้ระหว่างปี แต่ถึงแก่ความตายหรือเสียชีวิตระหว่างปี ถามว่าเขามีหน้าที่ต้องเสียภาษีอยู่ไหมในปีนั้น ถ้าเงินได้เขาถึงเกณฑ์ เขาก็ต้องยื่นแบบ แต่คนที่จะยื่นจะเป็นผู้จัดการมรดกที่จะยื่นแทนเขาหรือทายาทนะคะ ผู้จัดการโดยชอบธรรมที่จะเป็นคนยื่นภาษีแทนบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้วตรงนั้น ที่ระหว่างปีนี้เขามีเงินได้ถึงเกณฑ์นะคะ กลุ่มที่ 3 ค่ะที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็คือกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งนะคะ กองมรดกถ้าเกิดว่าเจ้าของมรดกอะค่ะเจ้ามรดก ยกมรดกให้ใครก็ตามแต่มรดกนั้นยังไม่ถูกจัดสรรไปให้กับคนใดคนหนึ่งยังอยู่ตรงกลางอยู่ ตรงนี้กองมรดกนี้ถ้ามันมีเงินได้งอกเงยเกิดขึ้นจากกองมรดกตรงนี้ เราต้องเอาเงินได้ตรงนี้มาคำนวณภาษี โดยยื่นแบบเสียภาษีในนามกองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งนะคะ แต่จะมีผู้แทนเป็นคนยื่นแบบแทนก็คือผู้จัดการมรดกนะคะ กลุ่มที่ 3 ค่ะจะเป็นกลุ่มของคนที่ประกอบธุรกิจอยู่ในนามของห้างหุ้นส่วนสามัญนะคะที่ไม่ได้จดทะเบียน หรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล ถ้ามีเงินได้ทั้งปีตั้งแต่ 60,000 บาท อันนั้นก็ต้องยื่นแบบเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเช่นกันนะคะ ต่อไปเรามาดูประเภทของภาษีประเภทของเงินได้สำหรับที่จะไปเป็นฐานในการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากันนะคะ เงินได้สำหรับบุคคลธรรมดาเราเรียกว่าเงินได้พึงประเมิน มีทั้งหมด 8 ประเภทนะคะ ตั้งแต่ประเภทของเงินได้จากการได้รับเงินเดือน ค่าจ้าง โบนัสบำเหน็จบำนาญ ค่านายหน้านะคะ ค่าลิขสิทธิ์ ดอกเบี้ย เงินปันผล ส่วนแบ่งกำไรนะคะ แล้วก็กลุ่มของรายได้จากการให้เช่าทรัพย์สิน อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเงินได้ที่จะต้องเอามาเสียภาษี ถ้าเจ้าของที่ได้รับเงินได้หรือเจ้าของทรัพย์สินนั้นเป็นบุคคลธรรมดานะคะ กลุ่มที่ 6 ค่ะจะเป็นเงินได้จากการประกอบวิชาชีพอิสระนะคะ เงินได้จากการประกอบวิชาชีพอิสระ เช่น อย่างอาจารย์เป็นผู้สอบบัญชี อาจารย์มีเงินได้จากการรับตรวจสอบบัญชี ก็จะเป็นเงินได้ส่วนตรงนี้นะคะ อีกเงินได้หนึ่งของอาจารย์อย่างเงินเดือนก็จะเป็นประเภทที่ 1 ก็คือค่าจ้างเงินเดือนนะคะ อาจารย์ก็จะต้องเสียภาษีจากเงินได้หลายประเภทนิดหนึ่งถ้าเกิดว่าเรามีเงินได้หลายช่องทางนะคะ เงินได้ประเภทที่ 7 ค่ะ เป็นเงินได้จากการรับเหมา และสุดท้ายค่ะ ที่เราจะพูดถึงกันเลยก็คือรายได้หรือเงินได้จากการประกอบธุรกิจ ซึ่งถ้าเรายังอยู่ในฐานะบุคคลธรรมดา แล้วเราประกอบธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใดก็ตามค่ะ เราก็ต้องเสียภาษีภายใต้เงินได้พึงประเมินประเภทที่ 8 นี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดค่ะว่าเงินได้ประเภทที่ 8 ต้องเสียภาษีอะไรยังไงบ้างกำหนดการเสียยังไง อัตราภาษีเป็นยังไงนะคะ ส่วนการหักค่าใช้จ่ายตามที่กฎหมายกำหนด เขาก็จะกำหนดว่าเงินได้แต่ละประเภท ให้สิทธิ์ในการหักค่าใช้จ่ายแตกต่างกันไป อาจารย์ยกตัวอย่างในส่วนของเงินเดือน เงินได้ประเภทที่ 1 ก็หักค่าใช้จ่ายได้ 50% ไม่เกิน 100,000 บาทนะคะ ส่วนอื่นๆก็จะลดหลั่นกันไปตามอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้เนาะ ส่วนประเภทที่ 8 ค่ะ เรามาดูประเภทที่ 8 กัน เงินได้ประเภทที่ 8 เป็นเงินได้จากการประกอบธุรกิจ การพาณิชย์ เกษตรกรรม อุตสาหกรรม การขนส่ง การขายอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งในส่วนตรงนี้เงินได้ประเภทที่ 8 กฎหมายให้หักค่าใช้จ่ายโดยเลือกได้ 2 ทางเลือก อันนี้ใกล้ตัวเราแล้วสำหรับคนที่ประกอบธุรกิจนะคะ หักค่าใช้จ่ายได้ 2 ทางเลือก ทางเลือกที่ 1 คือหักตามจริงนะคะ ภาษาตามประมวลเขาบอกว่าตามความจำเป็นและสมควรนะคะ ก็คือตามความจริง ตามเอกสารหลักฐานที่มี สามารถที่จะเอารายได้หักค่าใช้จ่ายตามจริง แล้วเหลือเป็นเงินได้สุทธิ แล้วก็เอาไปคำนวณภาษีได้ หรือทางเลือกที่ 2 คือหักเป็นค่าใช้จ่ายเหมาได้อัตราร้อยละ 60 นะคะ แล้วเราค่อยเอาเงินได้สุทธิตรงนี้ไปคำนวณภาษีตามอัตราภาษีที่กฎหมายกำหนด อันนี้เป็นค่าลดหย่อนค่ะ อาจารย์ยกตัวอย่างมาแค่บางอย่าง ค่าลดหย่อนที่กฎหมายกำหนดในแต่ละปีเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ และมีค่าลดหย่อนพื้นฐานที่กำหนดให้นะคะ ก็จะประกอบด้วยหลักๆนะคะ ก็จะเป็นหักลดหย่อนตัวเองนะคะ กฎหมายให้หักได้ปีละ 60,000 บาท อันที่ 2 คู่สมรส ถ้าเรามีคู่สมรสนะคะ จดทะเบียนสมรส แล้วคู่สมรสไม่มีเงินได้ เราก็เอามาหักได้ปีละ 60,000 บาทเช่นกันเนาะ ส่วนบุตรนะคะ กฎหมายก็ให้หักลดหย่อนได้คนละ 30,000 บาทค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมว่าสำหรับตั้งแต่บุตรลำดับที่ 2 เป็นต้นไป แล้วเกิดตั้งแต่ปี 61 เป็นต้นไป ก็หักได้คนละ 60,000 บาทนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกอุปการะบิดามารดานะคะ หักได้ 30,000 บาทต่อคนนะคะ หักค่าลดหย่อนกรณีที่เราดูแลคนพิการนะคะ บิดามารดา คู่สมรสที่พิการ มีบัตรประจำตัวผู้พิการ แล้วเราไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ดูแลผู้พิการนั้น เราก็สามารถที่จะเอาค่าลดหย่อนตัวนี้ไปหักได้คนละ 60,000 บาทนะคะ ส่วนที่เหลือจะเป็นค่าประกัน ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ค่าประกันสังคม ถ้าเราเป็นลูกจ้างแล้วเราเข้าประกันสังคม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และก็ค่าลดหย่อนอื่นๆ ที่กฎหมายเพิ่มเติมในแต่ละปี รวมถึงดอกเบี้ยสำหรับที่อยู่อาศัยด้วย ในส่วนตรงนี้เป็นอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ในส่วนของอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาจะเป็นอัตราก้าวหน้า เงินได้สุทธิสูง อัตราก็จะสูงตามไปด้วย โดยเริ่มตั้งแต่ 5% จนสูงสุด แม็กซิมัมเลยคือ 15% ถ้าเราคุมเงินได้สุทธิดีๆ ในช่องแรกจะเป็นเงินได้สุทธิ ไม่ใช่เงินได้พึงประเมินที่เราได้ตั้งแต่ต้นทาง เราเอาเงินได้สุทธิค่ะ มากำหนดอัตราภาษีจากช่องตรงนี้นะคะ โดยที่เงินได้สุทธิไม่เกิน 150,000 บาทแรก จะได้รับยกเว้นภาษี ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแม้แต่บาทเดียวนะคะ แต่ถ้าเงินได้ถึงเกณฑ์ก็ต้องยื่นแบบปกติอยู่ แต่ไม่ต้องเสียภาษีเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเราคุมวางแผนดีๆ คุมเรื่องของค่าลดหย่อนต่างๆ ดีๆ อัตราภาษีเราจะต่ำค่ะนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นช่วยพวกเราในเรื่องของการวางแผนภาษีได้นะคะ